สวัสดีครับผมอยู่ผม Ninety bomber คลิปนี้นะครับผมก็จิกไอดีมาอีกแล้ว
เรียบร้อย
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 แล้วก็รถคันนี้ก็จะเป็นรถที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย จากอีเวนต์ Summer Quest ที่ปั่นกันหูตาแตก
อีเวนต์ชื่ออะไรนะ Summer สองพันยี่สิบสอง
Summer Quest อืมนั่นแหละ
Summer Quest สองพันยี่สิบสอง
ที่ในตัวอีเวนต์จะมีรถถังคันนี้ แล้วก็เครื่อง เอฟ สาม Skyray กับ เอ่อ เรือฮารุนะ
แล้วก็อย่าลืมที่คุณต้องพูดว่าซิลินยี่
เออ เออซีเรนยี่ด้วย <laughs> ลืมเลย เรียบร้อย เรียบร้อย
ของดีจัดของดีจัดจนคนเขาไม่จำ
<laughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็นของรางวัลสายกองทัพบกที่จะได้จากอีเวนต์นะครับผม คือรถถัง Leopard ทู เอ วี จะอยู่นี่เป็นคันมาใหม่ เห็นปะคาดโบโบยผ้าอยู่เลยเนี่ย โบเหลืองเนี่ย โอเค Leopard ทู เอ วี สัญชาติเยอรมัน แรงหก Battle Rate เก้าจุดเจ็ด อาวุธหลักปืน แอล เจ็ด เอ สาม ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร กระสุนขนไปได้สี่สิบนัด First Stage เท่าไหร่พี่
First stage ไปถึงกระสุนโหลดไปอะนะ
เออ
ที่ใส่ไว้ในช่องอะได้เท่าไหร่วะยี่
ใช่ สิบสอง
ได้เท่าไหร่สิบสองเท่าไหร่วะจำไม่ได้
smoke สิบสอง smoke grenade สิบหกลูก
อืม
ยิงออกทีละกี่ลูกครับพี่
ยิง tier สองครับ
แปดชุด
ใช่
เอ็ม จี สาม สองกระบอก เป็น เจ็ดจุดหกสอง บนหลังคาสองก็ลบแกนหนึ่ง กระสุนรวมแปดพันหก
สามสอง
อัตราการหมุนป้อมปืน สามสิบสี่ องศาต่อวิ มุมกดลบเก้า มุมเงยยี่สิบ อัตราบรรจุกระสุน เจ็ดจุดเจ็ด วิ เป็น อ่า basic อัพเต็ม
ใช่
ตอนแรกเขาเรียกว่าโหลด โหลด auto ไอเวน เห็นว่าเป็น พี ที ป่าตองไง เรียบร้อย
ไม่ auto มือล้วนๆมือล้วนๆ
มือล้วนๆเลย ตัวถังด้านหน้าหนา ห้าสิบเก้า ด้านข้าง ยี่สิบเก้า ด้านหลัง สิบสอง ป้อมปืนด้านหน้า หนึ่งร้อยสามสิบ ด้านข้าง ยี่สิบเก้า ด้านหลัง ยี่สิบ คอมโพสิต พอจะหนาอยู่ เอ็น อี อาร์ เอ ชั้นด้านในจานด้านละเจ็ดสิบ ร้อยห้าสิบ
แน่นอน
ร้อยห้าสิบ บนป้อมก็จะหนาขึ้นมาหน่อย มันพอๆกับสอง สอง เอ สี่ ป่ะพี่
ไม่พอเลยครับ
บางกว่าเหรอ
บางกว่าเยอะ
เยอะ
คุณเอาทีห้าห้ายิงมันได้สบายมากครับเปิดเกาะให้เขาดูดิมันมีจุดหนึ่งที่ composite ไม่หุ้มอ่ะหนาแค่สิบสองจุดเจ็ดเอาอย่างจุดห้าศูนย์ยิงเข้าอ่ะ
What the fuck
เปิดดูได้ไม่ได้โม้ไม่
นี่ไงตรงคอมันเนี่ย สิบเจ็ดมิล
โดนมาแล้ว ตายสิบเท่าไหร่อ่ะสิบเจ็ดใช่ไหม
สิบเจ็ดมิลตรงคอมันเนี่ย
ลองเอา เอ็ม สอง เอ สอง ยิงดิเข้าแน่นอน
<laughs> เฮ้ย รถสี่นายจะมีผบพลปืนประจุพลขับผบคุมปืนหลักได้ และเออได้
ใช่คน gunner ดิผบตายแล้ว gunner คุมปืนกันบนไปด้วย
น้ำหนัก ห้าสิบห้าจุดสอง ตัน แรงเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า ครบรอบที่ สองพันหกร้อย Max Speed หกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในของมัน
ใช่
ก็มีเลเซอร์ มี Night Vision หลักๆเลย ที่จะแตกต่าง
ใช่
กระสุน ก็
ดี เอ็ม สามสาม
สามสาม ยี่สิบสาม ดี เอ็มสิบสอง
จอดเท่า ดีเอ็ม ยี่สามของปืนร้อยยี่ใกล้ๆเคียงกัน
แต่คันนี้ก็ยังขาดโมคือลูก H ที่ ไม่ต้องไปพูดถึงมัน
ไม่ต้องไม่รู้จะ research ทำไมวะ
ไม่ต้องไปพูดถึงมัน
เอาเป็นว่ามันเต็มแล้ว
เต็มแล้วแค่ขาดลูก H แล้วได้มาได้มาก็ไม่เล่นอยู่ดีลูก H เนี่ย เล่นแต่เข็มกัน
แน่นอน เจ้าแรกในไทยที่รีวิวครับ
อืม <laughs> เฮ้ย เฮ้ย
เจ้าแรกในไทยที่รีวิวครับ
โอเค ด้วยความที่รถคันนี้มันออก มันไม่ใช่ออกทรง มันคือ สอง เอ สี่ เวอร์ชันปืน หนึ่งร้อยห้า แต่บางลง
ใช่บางลง
แต่ก็จุดตายอะไรยังเหมือนเดิม รังกระสุนก็ยังอยู่ที่เดิม โดนตรงนี้ตายก็จบ
ใช่ แล้วก็ ข้อเสนอแนะนะข้อชี้แนะก่อนจะเล่นนะจำเป็นต้องลงถังดับเพลิงให้ไวเลยกระสุนไว้ที่หลังเลยครับ ถังดับเพลิงจะสังเกตว่ามันจะอยู่ที่หน้ารถ ติดไฟได้ตลอดครับเวลาโดนฮีทหรือโดนลูกเห็บ
นั่นแหละ เรียบร้อย
แล้วก็สำหรับคนที่บอกว่าคันนี้ปั่นยากนะครับปั่นไม่ยากเท่าไหร่ครับมี เขาเรียกอะไรนะเรื่องของความเร็วกับ ปืนใหญ่ที่ยิงเขาเข้าอยู่ในแรงอ่ะผมว่าโอเคนะเล่นได้ของของค่อนข้างดีเลยแค่ไม่โดนยิง ใช่เป็นรถถังที่ เดือดอยู่ ตามสไตล์เรียวผาด ใช่ไหมฮะ
ใช่ คันนี้ก็จะถอยหลังเร็ว ถอยหลังที่ สามสิบเอ็ด ต่อชั่ว สามสิบเอ็ด กิโลต่อชั่วโมง ซึ่งก็มาตรฐานเลยเพิด
สเปคสอง เอ สี่ แล้ว
มาตรฐาน มาตรฐาน แล้วก็จุดตายก็ยังเหมือนเดิม เรื่องรางกระสุน แล้วก็ตรงนี้ ช่อง ช่องผบ ช่อง ช่อง gunner scope gunner ทะลุไปตายทั้งคัน อย่างที่แน่ๆ gunner กับผบตายก่อน แล้วก็เราก็ยิงปืนเข้าไป เรายิงปืนไม่ได้ เราก็ตายไปแล้วครึ่งนึง
ใช่ ตามภาษาแม็กแรงครับแคนนอนบีดมักจะพังก่อน เวลาเล่น
อืม แต่ก็อย่างที่บอกไปเรื่องจุดอ่อนของมันก็ตรงซอกคอด้วยที่โดนจุดห้าศูนย์ยิงตาย
ห้าศูนย์ยิงตายโดนมาแล้วครับพูดได้
ถ้าเกิดเล่นฝั่งตรงข้าม แล้ว ถ้าเจอคันที่เป็นฝั่งตรงข้ามก็เล่นเหมือนยิงเอบราม ยิงซอกคอไปเลย แต่ว่าด้วยความที่ซอกคอยิงไกลๆมัน
ใช่
ไอ ซอกคอมันเล็กไงยิงไกลๆ
ก็คอทางเล็กอยู่ยิงที่ตัวถังก็ได้ครับเหนือคอมโพสิตหน่อยตายหมดเหมือนกัน
มันบางบาง
ตายบางจัดบางเขียบ
คิดถึงสอง เอ สี่ เลยเนี่ย
แน่นอน
โอเคเจอกัน gameplay หมดละ แต่แต่งหมอยให้ก่อน
ทีแปดสิบบีอยู่ทางทางซ้ายเอง
สวัสดีครับ
เอบรามส์
ซ้ายแล้วเหรอ
ไม่ตายโดนผอบอกล้องว่องผอบอมัน
พอเจอแรงเด้งเกินแล้วน่ะ
มาโผล่เจอเอบราม
เออเจอเต็มกราฟเลย เขาบอกซ้ายวิ่งทีแปดสิบไป เล็กเลดมันกดให้อยู่ โอเคมันน่าจะยับอยู่อะ อยู่ในควัน น่าอยู่ทางซ้ายเองหรือไม่ก็ขวาระวังด้วย ทางนี้อยู่หน้า
เอบรามเอบราม คนคนขับมัน
ยิงยิงซอกคอ ไป
โหลดกระสุนเร็วๆหน่อย
ไฟก็ลุก ตายไหม
โอเคปืนมันพัง แอสซิสรอดอยู่ โดนอะไรเข้าหลังวะอ่ะเครื่องดำไปเนี่ย
โอเค
อย่าบอกว่าจุดห้าศูนย์เข้าหลังอ่ะ
ไม่ ไม่มันยิงด้านหน้าทะลุไปตูดเลย
คนไม่ตายแต่เครื่องพังอะไรวะ
มันยิงต่ำมากเลยมันจะทะลุไปโดนเครื่องไหม รอดลังกระสุนไปอ่ะ
เออ โดนแค่ตัวถังไม่โดนป้อมเหรอพี่
ไม่โดน
ไม่โดนเลยเนี่ยไม่โดน
รอดไปเลย เวลากูเล่นมันก็มันก็จะยิงหน้าแล้วโดนตูดเลยแต่ ไม่มีคนตายเออเออมันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
What the fuck อะไรวะ เทคโนโลยีเยอรมัน
โคตรเร้าใจเลยอ่ะ
เทคโนโลยีอะไรกันเยอรมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ
โอเคทางขวาเห็นว่าที่สปอตอยู่ เต็มเลย
แหกไปละ
ต่อเลยต่อเข้าสปาวเลย เมืองมันเยอะมากอยู่ ซ้ายซ้ายหน้ารถหน้ารถ เห็นยัง
ตายไปละ
โอเค
เอา แบดลี่เอาเบกเลตไป
รอเลยรอเลยเดี๋ยวมัน เข้ามา มาได้เห็นปะ เห็นสายกระสุนปะ โผล่แล้วขึ้นมาแล้วเอออะไรยิงได้เลย นั่นแหละตรงนั้นเลย ไปเอง
บี เอ็ม พี
ได้ไหมตายปะ
ตาย
แบลลี่หน้ารถแบลลี่หน้ารถแบลลี่หน้ารถในเมือง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่ามันสวย เอาโห บอกแล้วมันไม่ได้แย่มันดีอยู่ ไม่มีเกาะเท่ากับหนาเว้ยเกมเนี้ย
มียิงไงตัวอย่าง
เนี่ยตัวอย่าง ไปเล็งเล็งที่ที่ยิง บี เอ็ม พี ได้เดี๋ยวมันมามาใหม่ มายังวะ
ยังเงียบอยู่
โอเคทางซ้ายรถเลยซ้ายฉากๆเลยโผล่หินไปเจอ รถอะไรไม่รู้
แบดลี่
ไม่โผล่หินไป
คนขับมันตาย
ตายแล้วไอ้ตัวนึงตายแล้ว
คนขับมันตาย
เอาแบลลี่อีกตัว
ร้อยแบดลี่
สวยสามคิว นอนเนาะ
เมื่อกี้เห็นโคเมดด้วย
เล่นแม็กแรง เล่นแม็กแรงนี่ยิงสามสี่คิวนี่ก็ถือว่าเยอะนะเพราะมันยิงกันยากมาก
ได้แค่ได้สักตัวก็บุญแล้ว ว่าเจอกับรัสเซียกับเยอรมันอยู่ด้วยกัน แต่จะตอนนี้เจอแต่รัสเซีย
ตายฝั่งฝั่งโน้นเขามีอเมริกาด้วยตอนนี้มันรวมชาติ
อืม
เออยู่ใกล้ๆอ่ะขับออกหินนี่ไฟเลี้ยวซ้ายเดินตรงเจอเลย เยอะด้วย เนี่ยเนี่ยซ้ายเลยเห็นตรงรถไฟไหม้ปะ
อ่า
ซ้ายอีกเลยนั่นแหละตรงนั้นไปเลย นั่นแน่ บี ดี ห้า สวย อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งใกล้ๆ บี ดี ห้าใกล้ๆ บี ดี ห้า
อ๋อเมื่อกี้เห็น เอ็ก เอ็ม อ่ะเดี๋ยวนะ
ซ้ายเนี่ยหน้าเนี่ยเออ
โหลดกระสุนสิวะ
ซ้ายแล้วสวยเรียบร้อยถอยถอยถอยป้อมหมอกควันเลย บี เอ็ม พี ถอยมาซ่อมมันกลับเข้าหินที่เดิมไหม
เห็น เอ็ก เอ็ม มัน X มันอยู่ด้านหลังมา
ต้องซ่อม
เอ็ก เอ็ม แหกไปละเตะบัมเอาไปละ
ต้องซ่อมปะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอเค บี เอ็ม พี นะหน้ารถ ระวังด้วย บี เอ็ม พี สองยิงหน้าเข้านะมีลูกเข็ม
อาร์ตี้โดนด้วยแฮะ
ตายปะ
ไม่ตายอาร์ทาเกตแต่โดน
โอเครอมาขึ้นมา คนขับเหลือกี่คนสองคนปะ
สาม
โอเคให้พี่อยู่มีโรดเดอร์
เสียงฮอ ฝั่งมัน
พอบนหัวเลย พอมันบนหัวเลยหน้าหน้ารถ อยู่หน้ารถ ยิงได้ยิงได้หน้ารถเนี่ย หันไปหน้ารถเลย หน้ารถเราอ่ะเออ เห็นป่ะ สวยตายเรียบร้อย เดี๋ยวมันก็ตก
โดนล้าป่ะน่ะ เออเออ
หมดแล้ว
เออเฮ้ยยังยังยังไม่โดนยังไม่โดน ชิปหาย
ในเมือง
ในเมือง
ในเมืองว่าหรือหลังวะ
ในเมือง
เมือง ยิงได้ปะ
มันหลบไปแล้ว
ตายไหม
มันหลบไปแล้วมันหลบไปแล้ว
โผล่มาละโผล่มาละ
โดนกระสุนอยู่ไม่ทัน
เรียบร้อย
ห้าตัวเครื่องบินหนึ่ง
โอเค
หรูแล้วเนี่ย
อีกตัวที่คล้ายคลึงกับตัวนี้ก็คือ เอ็ม เอ็กซ์ สามสิบสองนะ บอกเลยว่าคล้ายมาก เกาะเกิดอะไรบ้างเหมือนกันเลยไม่เหมือนกันแค่มันมีปืนยี่สิบ
วู้
แถมมาให้
ได้ตัวหนึ่ง
ไว้ตัด ไว้ตัดล้อตัดปากกระบอก โอเคมีตัวใต้สะพานตรงนี้
เดี๋ยวมีคนยิงมาหาผมอะ แบตลี่เรียบร้อย
สวย
รีบลงดีกว่าเป็นเป้าละ
สวย
ดิเซมมา
เต็มมาก มันยิงเอบามไปว่ะใช่มันคือเอบาม ไม่ เอ็ก เอ็ม หนึ่ง ไคเซอร์
อะไรวะ บี เอ็ม พี สอง
ยิงเลย
อ๋อซากนี่หว่าเหี้ยป้อมมันบินนึกว่ามีรถถังอีกคันนึงโผล่มา
ไม่เองไปแนวป่าเลยเฮ้ยไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้
วิ่ง
บี เอ็ม พี บี เอ็ม พี อยู่ในแนวป่าแล้ว สวย ตายซะแล้ว
เทรด
เป็นไงสาหัสป่ะ
จรวดนั่นไง
ตรงไหนบน เขาอ่ะ
B บี เอ็ม พี บี เอ็ม พี
ไม่เห็นว่ะ
มันโผล่แต่ป้อมมาเลยพี่
ไม่เห็นเหมือนกันไม่เห็นไม่เห็น
มันสแปมใส่ผมอยู่เลย
ไปแล้ว
ยิงไม่โดนหมดเลย เอ็ก เอ็ม เอ็ก เอ็ม เอ็ก เอ็ม
โอเค บี เอ็ม พี ตายแล้วเก็บให้แล้ว
เอ็ก เอ็ม
เอ็มอยู่ไหน
ตาย
สวย
โอเคผมเป็นไงบ้างกับรถถังคันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกัน
พูดเลย
มีเสนอเนี่ยไหมพี่
ของมันดีครับผมพูดแค่นี้แหละใครไม่ปัดพลาด
<laughs> มาแล้ว ซึ่งไอ้เขาผมมีนะ ทั้งเครื่องบินทั้งรถถังเลย แต่ว่าเก็บขาย เก็บขาย
ยืมเขาแดก
ยืมเอากูเก็บขาย
ก็ก็นั่นแหละฮะ จำคำผมไว้นะเล่นรถถัง มีแค่ระบบขับเคลื่อนกับปืนดีๆพอละ คุณไม่ต้องการอะไรเยอะหรอก ใช่ไหม
จริง
ยิงเขาเข้าวิ่งก็เร็วๆพอเกาะไม่ต้องมี แต่ก็มีก็เป็นปัจจัยเสริม
เออ
<laughs>
การลบการฝุ่นได้ก็ดีหน่อย
ใช่พอกันได้อะกันพลาดอะไรอย่างเงี้ย
โอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ฝากกดไลค์
ได้
กดแชร์ให้ด้วย กด Sub ให้ด้วยแล้วกัน ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย